หงส์แดงยังมีหัวใจแข็งแกร่งหรือไม่ หลังจากที่ลิเวอร์พูลพ่ายมาสามนัดติดต่อกันทำให้ฟอร์มทีมถดถอยอย่างน่ากังวลแต่ชล็อตผู้จัดการทีมยืนยันว่าทีมยังคงมีจิตใจแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับการแข่งขันแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้แม้ว่าผลการแข่งขันที่ผ่านมาจะไม่น่าประทับใจแต่ชล็อตเชื่อว่าทีมของเขายังมีโอกาสกลับมาทำผลงานที่ดีขึ้นโดยเฉพาะกับการป้องกันที่ยังอ่อนไหวซึ่งทำให้พวกเขาเสียประตูไปเก้าลูกในลีกถึงตอนนี้ แต่ที่น่าสนใจคือชล็อตยังคงมั่นใจในทีมของเขาโดยเฉพาะกับนักเตะระดับท็อปที่ไม่เคยผ่อนคลายแม้จะชนะหรือแพ้พวกเขายังคงเตรียมตัวอย่างเต็มที่สำหรับทุกการแข่งขันนอกจากนี้ชล็อตยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทีมให้ดีขึ้นและลดช่องว่างระหว่างทีมของเขากับคู่แข่ง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปชล็อตยังพูดถึงอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าคนใหม่ ที่เพิ่งย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าเขามีศักยภาพที่จะเป็นส่วนสำคัญของทีมในอนาคตหลังจากที่เขาได้ฝึกซ้อมและลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมใหม่มาหลายนัดแล้วชล็อตเชื่อว่าเวลาของอิซักจะมาถึงเร็วๆนี้ คุณคิดยังไงหงส์แดงจะกลับมาทำผลงานที่ดีขึ้นในการแข่งขันแดงเดือดหรือไม่อิซักจะสามารถแสดงฝีเท้าที่แท้จริงให้ทุกคนเห็นได้หรือไม่ขอให้ผู้อ่านสามารถแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อสร้างการสนทนาที่น่าสนใจ